สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกิ๊ฟพาตะลุยนะครับ วันนี้เราจะพามากินผัดคะน้าใส่หมู หอมๆ อร่อยๆ นะครับ เรามาชิมคะน้ากันเลยดีกว่าครับ คะน้ากับข้าว คะน้ากรอบ เผ็ด แล้วก็เข้าเนื้อมากๆ เลยนะครับ เรามาชิมคะน้ากับหมูกันนะครับ นี่ครับ คะน้ากับหมู มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ เลยนะครับ คะน้ากรอบๆ เผ็ดๆ กินคู่กับหมู ช่างอร่อยดีเหลือเกินนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ